นี่ครับรีวิวพระเครื่องครับวันนี้พบกับเหรียญ ครูบา อภิชัยขาวปีนะครับ หรือว่าครูบาขาวปีนะครับ ของคนเหนือนะครับ อันนี้ นะ ไม่ต้องบอกนะครับพระคุณของ ครูบาขาวปีนี่เป็นอย่างไรครับ อยู่ที่ <coughs> ท่านเป็นพระ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ อยู่ที่อำเภอลี้นะครับ จังหวัดลำพูนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ ครูบาขาวปีรุ่นหนึ่งนะครับที่สร้างที่วัดแม่ลอบนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ นะครับ เป็นรุ่นสร้างพระวิหารนะครับ วัดปงแม่ลอบครับ อันนี้เหรียญนี้สร้างที่ วัดปงแม่ลอบครับตำบลทาแม่ลอบอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับพ.ศ. 2537ครับดูเหรียญครับ นี่ครับคมชัดครับ นี่ครับ ดูชัดๆเลยครับ ดูด้านหน้าครับ นะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ โอเคครับ เหรียญสวยครับน่าสะสมครับ